สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาประจานอีนี่กันนะ ไดอารี่ของไอเฮียแล้วก็อ่า มันได้ใครว่ากดหัวใจให้มันได้มันได้ตั้งหนึ่งร้อยหัวใจ หัวใจเจ็ดสิบเจ็ด สิบ โอ้โห คือแบบไม่อยากอ่าน กูก็เกลียดมึงกูก็เกลียดมึงอีดำ อะไรวะ ใจดีด้วยนะฮะ ที่มึงจะได้เข้าคุกแล้วพอเขาไปแจ้ง แจ้งตำรวจจับมึงอยู่ ดีใจด้วยนะฮะ ไอ้ดำฮ่าฮ่าฮ่ากะหรี่จริงๆฮ่ากะหรี่จริงๆนะฮะกะหรี่ดำไม่ดำ ไม่ดำธรรมดาดำโคตร มึงก็ดำ <laughs> แล้วอันนั้น มึงนั่นสิ มึงนั่นแหละเอ้ยเหมือนผิดมึงนั่นแหละ อีงอกอีหัวล้านควรตายมาก มาก มากกว่ามัน มากมากมาก มากกว่าแต่เขาลืมใส่กอไก่ มากกว่านะอีหมาดำใน <laughs> ดอกควย โอเค เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์อื่น มึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง มึงไม่รักในหลวงหรอวะควายประเทศไหนวะใช่ไทยปะวะขอให้มึง ไม่ได้ไม่ได้ไปเกินทุกข์ทรมานแบบนี้ตลอดทุกชาติ นรกขอให้แม่มทรมาน นรกขอให้แม่มทรมานสุดๆไปเลย เฮ้ ยินดีด้วยคุณอยู่ในสังคมชั้นต่ำ สถุนทุเรศเสนียด อย่าอย่ากดใจให้มันมันเลวด่าพ่อหลวงของเรา เฮ้ยคนนี้ชอบคนนี้เราชอบ ขอไปเป็นเพื่อนหน่อย เฮ้อสัตว์สมองมึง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 ผลิตจากอะไรหรอคะ หรือไม่มีคะเด็กอนุบาลหรือเปล่าคะเด็กอนุบาลแม่งยังยังจะฉลาดกว่ามันอีกอะ ทำไมโง่จังคะทำไม ทำไม ทำไมโง่จังคะ ทำไมโง่จังคะคนเรามันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายสมองไม่ทำงานหรอหรืออะไรโตเป็นควายแต่ ทำตัวต่ำช้าแย่ว่ะกูขอให้ มึงโดนจับไวๆนะมึงไม่น่าเกิดมาเลย ชอบ ชอบทุกคนที่เหม็นอะ คือแบบ แจ้งตำรวจดีไหม <sighs> มึงคงไม่ใช่คนไทยเพราะมึงเป็นคนนิโกเฮีย <laughs> นิโกนิโกนิโก หันตะวันมาตาไปแล้ว เอ่อ มึงไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำกากจุงกูได้ ได้สี่ร้อยกว่า โอ้ สมควรได้ไหมหัวใจเนี่ย ควยสัตว์ดอกเอ้ยควยดอกสัตว์ <laughs> ควยดอกสัตว์ ดอกพ่องตายมึงไม่ใช่คนไทย มึง มึงไปอยู่ประเทศอื่นไป ไปชิวๆ กดจี <laughs> กดจี อีสัตนะอีสัตว์นรกส่งมาเกิดพ่องพ่อง อ๋อมึงไม่ใช่คนไทยอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วแค่แต่มึงไม่ดอก อ๋อจะได้เข้าคุกแล้วเหรอ ดอก ตำรวจแจ้งตำรวจดีไหม เย่เย่ดีใจมากที่ตัวมึงจะได้เข้าคุก ข้อหาด่าในหลวงของแผ่นดินมึงต้องโดนประหาร ถูกต้องแล้วคือแบบ ขอเชิญ กะหรี่สัตว์ <laughs> เฮ้ยคนนี้น่ารัก กะหรี่สัตว์ <laughs> ปรบมือให้หน่อยสิคนที่เหี้ยดอกสัตว์ตอแหลเอารางวัลความดอกไปเลยเอารางวัลความตอแหลแห่งโลกไปด้วยเอารางวัลตัวเหี้ยแห่งโลกไปด้วย กูมีรางวัลให้มึงด้วยเออดอกไปตายเลย อีดอก ใครส่งใจให้มึงว่าอีศาสตร์ ศาสตร์ เฮ้ยคนนี้หัวใจเยอะกว่า มึงไม่น่าเกิดเป็นคนไทยเลยมึงน่าจะเกิดเป็นลูกหมาดีกว่า ไม่น่าเกิดเป็นลูกเหี้ย <laughs> คือเคยเห็นหน้ามันแล้วนะครั้งนึงแล้วมันก็ลบโพสอะไรไปไม่รู้อ่ะ โอ้กูสวย ชั่วชั่วชั่วมาก ชั่วใช่ป่ะ เลว อีเสนียดรกโลกอีเลวอีควา อี <laughs> อีควาอีว่าเนาะเนาะ น่าจะใช้อะไรวะ น่าจะใช้กิ ใครที่คิดว่าเราแจ้งกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีช่วยมาไม่ได้เรา โอเค เนรคุณ เนรคุณด่าในหลวงชีวิตพวกมึงไม่ต่างจากซากขยะ เฮ้ยชอบอ่ะ เพิ่งว่า ท่านทำเพื่อประชาชนตั้งเยอะถ้ามึงเกลียดท่าน กูแนะนำให้มึงไปเกิดแบบเป็นตัวเหี้ย ตัวเหี้ยควายอะอะไรงี้อีดอกทองควายควยสันดานหมาพ่องตาย ลูกเหี้ยยังจะ พวกลูกเหี้ยยังจะรักในหลวงเลยมั้ง เลวขนาดนี้คนอื่นให้ใจคนเลวๆได้ไง ทำไมไม่ไม่ให้กูมั่งวะ <laughs> มึงอยู่มาถึงทุกวันนี้ก็เพราะในหลวง ถ้าไม่มีในหลวง มึงตายไปนานแล้วขอด่าสักคำเหอะ อีดอกทอง อีดอกทองใช่เรายกให้ ถ้ามึงเกลียดมึงมึงมาหาโคตร เง่ามึงเหรอ สงสัยพ่อมันยึดกันผิดท่ามั้งเลยลูก เลยลูกออกเลยลูกเลยลูกเลยออกมาสันดานตัวเหี้ย <laughs> เกี่ยวเหี้ยอะไรกับงานยึดพิธาวะ หากิน แล้วแม่น้ำ ไปตายไป เออแม่งกะว่าพ่อพ่อพ่อกูพ่อ กะว่าพ่อกูพ่อกูทำอะไร ให้มึง มีกิเราขึ้นวะขึ้นวะ กากสัตว์กากวะ อี อีสัตว์แห่ง อีสัตว์แห่งชาติไปเลย <laughs> ไม่ไม่ใช่อีสัตว์แห่งชาติอีสัตว์แห่งโลกอะ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ชั่วเลวบ้าฟวย สำนึกสิคะดอกทอง ดอกหนูดอกไม้สีทองตั้งตั้งชื่อให้นะจ๊ะกากจุงได้สี่ร้อยกว่า ใครกดใจให้เขาคะ ไม่รู้อะ ไอ้ดำไอ้ดำกากจังเลย อีขยะสังคมเทียบครึ่งของกูยังไม่ได้ ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึงอยากดังเหรอ อีเด็กเปรต สดสนควรได้สมควรสนควรได้เหรอน่าจะสมควร ใช่ใช่ อืม ไอ้เหี้ย อะไรวะ ไอ้ห่า ไอ้เหี้ยทีด่าพ่อหลวง ใคร อ๋ออันนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรใครคลิปจบอย่าลืม ด้วย อุดหนุนอยู่แล้ว พอแล้ว บ๊ายบาย